โอ้ยแทนที่จะขับให้มัน โอ้โห โอ้ย ปิดแว่นโน้นนะครับ เฮ้ยข้างหน้าเบนซ์ว่ะ แว่นนั่งน้ำเต็มเลยเดี๋ยวนะ โหคันหน้าก็ ตรงไปเลยดีไหมเนี่ย ไปดินแดงเหรอเอาไงดีวะ งั้นแม่งจะติดไหมวะ โอ้โหติดบันไลเลยว่ะ คิดผิดปะว่ามาทางนี้ ชิดหน่อยก็ไม่ได้รถตู้ เดี๋ยวกลับไปทันไหมวะ เปลี่ยนใจทันไหมเนี่ยพี่น้อง โอ้โหบันไลเลยครับ นี่ โอ้โห น่าอนาจใจจริงๆครับเส้นรัชดา เช้านี้ ไร้ซึ่งแสงสว่าง ไร้ซึ่งหนทางในการไปทำงาน โอ้โหปิดติดทุกรูครับผมพี่น้อง แว่นมันก็น้ำเต็มแว่นเลยโอ้บังเลนกูอีก เอาแว่นออกดิถอดแว่นขับแม่งเลย โอ้โหข้างบน สบายดีกันไหม เปลี่ยนเส้นทางดีไหมเนี่ยพี่น้อง มันไม่มีทางเลือกนะชีวิต ก็ต้องไปแล้ววะ พักมือแป๊บนึงครับ โหพี่ ไปเลนซ้ายดีกว่าวะ ใครจะหักมาออกมาเว้ย ปิดกล้องแป๊บนึงครับ ทุกคนเอามือปัดจอแน่เลยกล้องมัวกล้องมัวพี่ ฝนมันตกอยู่มันก็มัวสิ ไอ้ลูกๆนี่ลื่นนะเวลาฝนตกเนี่ยอย่าไปใกล้มันนะไอ้ลูกๆข้างล่างตรงเนี้ย ทำออกมาให้มอไซค์ล้มครับ อย่านะเบน ฝนตกมันลื่นนะครับ โอ้ยลื่นชิบหายไอ้ลูกบ้าอะไรวะ ตอนเหยียบมันก็ต้องระวังนั้นทุกคน ดูที่ช่องที่มอไซค์ไปได้ก็คือช่องที่มันมีไอ้ลูกๆเนี่ย ก็ลื่นแม่งเหยียบทีล้อปัดถึงว่าแม่งเหยียบไม้ไผ่แล้ว ล้อหน้านี้มันหันไปทางอื่นเลยนะครับ มันก็คงไม่ต่างกับไอ้ลูกนั่นแหละ โห ถนนมันลื่นมากอ่ะ แค่ผ่อนคันเร่งเบรกเบาๆปัดแล้วอ่ะ นะ ใครตัดหน้านี่ชนอย่างเดียวครับ โอ้จะมาเปลี่ยนเลนอะไรตอนนี้วะ เปลี่ยนมาเพื่อ มันก็ติดอยู่แล้วแหละ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับคนเราก็ ไม่แปลกครับ ผมขับเก๋งผมก็ทำครับ ไม่ได้ว่าไม่ทำนะเนี่ยครับรถติดผมก็เปลี่ยนเลนมาเอาเปลี่ยนมาพอขวาว่างก็ไปขวากันหมดแล้วมันก็ติดขวาเลยครับพอติดขวากันหมดแล้วมันก็มาซ้ายกันหมดครับคือต่างคนต่างไปครับ มันเป็นอะไรที่ คือแค่ทำตาม ความต้องการทางใจอะไรเงี้ย สุดท้ายมันก็ติดกว่าเดิมอะไรเงี้ย เมื่อทุกคนเห็นที่ว่างก็แห่กันไปแห่กันไปมันก็ติด นั่นแหละครับสัจธรรมชีวิตมนุษย์โลก ในกรุงเทพ โอ้ นี่มัน บรรลัยจริงๆครับ อยากจะไปหนีไปเส้นดินแดงยังทันไหมเนี่ย อ๋ออันนี้จะซ้ายอีกห่วย แว่นก็ฝ้าเหลือเกิน เช็ดแว่นแป๊บนึงครับ นี่ทำอะไรชมวิวกันเหรอครับ ชมวิวยามฝนตกนะครับผม โอ้โหโอ้โห แม่งไปดินแดงติดไหมวะ ก็น่าจะพอกันละมั้ง โอ้โห โคตรช้าเลย ทำใจครับวันนี้ เวรกรรม เจอคนขับช้านี่ หนักกว่าเก่าอีกครับ นี่หลบให้ผมหน่อยโอเคพี่ขอบคุณมากครับ เยี่ยมมากครับพี่ โอ้ อึ๊บอึ๊บ ตัดหน้า เต่านินจาครับ ก็ ถือเวลาพักมือแล้วกันนะครับ โอ้โหมันช้าเกินไหมครับพี่25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ2 ชั่วโมงผมคงถึงที่ทำงานครับ นี่กี่โมงแล้ววะดูนาฬิกาแป๊บนึงครับ 9:27 นะครับโอ้แม่เจ้าสายแน่ครับ จริงคนขับช้าน่าจะหลบนะอ้าวรถชนกันแน่เลยพี่น้อง นั่นเดี๋ยวโอ้โหมอไซค์เป็นไรเปล่าวะ โอ้ ขอให้ปลอดภัยนะครับผมขับขี่ปลอดภัยฝนตกแล้วก็อย่างเงี้ยอันตรายครับ โอ้โหโล่งเลยเวรกรรม โอ้ ฝนดีดหน้าเจ็บครับ ฝนตีที่หน้าครับฝนตกแรงได้ตีหน้านี่เจ็บเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ไม่เจ็บนะพี่น้อง ไปแล้วครับโอ้น้ำน้ำน้ำดีดกระแตกโอ้ย วันนี้มันวันอะไรวะเนี่ย เวลาเจอเส้นขาวนะครับผมจะผ่อนคันเร่งครับ เวลาผ่านเส้นขาวจำไว้นะครับอย่าไปบิดเปิดคันเร่งเส้นขาวนะครับผ่อนคันเร่งตรงเส้นขาวหรือตรงที่ลื่นนะครับ แล้วก็พอผ่านไปปุ๊บค่อยไปบิดคันเร่งต่ออะไรเงี้ย ป้องกันล้อลื่นนะครับ ตรงไหนที่เราคิดว่าลื่นนะครับผ่อนคันเร่งนะครับอย่าไปเปิดคันเร่งนะครับ เดี๋ยวล้มครับ พยายามขับเกียร์ต่ำๆไว้นะครับ ฝนตกนี่สิ่งแรกที่ต้องทำคือ เวลารถติดรถอะไรก็ถอนเกียร์ไว้ก่อนครับ ถอนเกียร์ก่อนแล้วค่อยเบรกนะครับฝนตก แล้วก็ใช้ rev matching ช่วยด้วย ถอนเกียร์แล้วปอคันเร่งไว้ไม่ให้ล้อมันสะบัดนะครับ เวลาจะเปิดคันเร่งก็ค่อยๆหมุนช้าๆครับ เราพยายามตั้งล้อให้ตรงๆไว้ครับเวลาถนนไม่ ลื่นนะครับ เพราะล้อจังหวะที่เราเอียงนี่ล้อมันจะสัมผัสพื้นถนนน้อยนะ อันตรายครับ ไม่ได้ดูรถอะเซ่ทำท่าตกใจหักกลับ ไฟแดงครับพี่น้อง เปียกครับไม่ต้องถามมันเปียกไหมโอ้ ดูเถอะครับ ไฟสายเขียวอยู่ข้างหน้าครับ เปียกสิครับพี่น้องรออะไร เปียกยันไข่เลยครับผม คันหน้านี่เสื้ออะไรครับ ผมว่าเสื้อคันหน้าอย่างเงี้ยคือ ฉุกเฉินครับเซเว่นครับ ทำเสื้อออกมา แน่นอนครับ20-30 บาท มันไม่ได้ต่างอะไรจากถุงพลาสติกเลยครับโอ้ นี่มันถุงพลาสติกชัดๆนี่ครับคือเฮ้ยใส่กล้อง GoPro ด้วยเหรอ เย็ดเคติดกล้อง GoPro ครับอย่างเงี้ยเราต้องซัดไปเข้ากล้องนะครับ R15 หรือเปล่าครับ เคสมันเหมือน housing มันเหมือน GoPro นะครับ ก็อยากอัดนะแต่ว่ามันพูดไม่ได้ครับตอนนี้ผมซื้อไมค์แล้วนะครับ แต่วันนี้ต้องใช้กล้องติดหมวกครับ เพราะว่ากล้องติดหมวกกันน้ำกล้อง GoPro ไม่กันน้ำนะครับ มันต้องเสียบไมค์เข้ามาอะไรเงี้ย ก็ดีครับเวลาฉุกเฉินเราก็ใช้อย่างเงี้ยได้เนาะ คือถ้าซื้อ GoPro มาฝนตกนี่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับได้แต่อัดคลิปครับ พูดไมค์พูดอะไรไม่ได้ เครื่องหมายท่อผมหายแล้วหลังจากจูนกล่องใหม่ น้ำมันมันคงเยอะเกินนะครับ ไปละเขียวยัง ไปทุกคน ลอง top speed เลย ครับผม114ครับ โอ้127 118ครับผม รู้สึกก็เปลี่ยนน้ำมันแล้วลดน้ำมันลงแล้วท่อมันระเบิดน้อยลงนะครับ แล้วก็ท่อมันบางลงเอาขอคนละเลนครับ มีรถอยู่เทิร์นไหม เฮ้ย จูนน้ำมันลงมันก็แรงเหมือนกันนี่หว่า ไม่ต้องไปใส่เยอะเนาะ เอาไปพี่ เอาเมาเปล่าวะ พี่ทำท่าเหมือนเมาเลย ไปดีกว่าอย่ามาชนรถผมนะโอ้ยน้ำเน่าเนี่ยเอาจัน โอ้ยโอ้ยพี่ ใจเย็นใจเย็นพี่ อันนี้อะไรเนี่ย ไปปะ จะเลี้ยวเข้าหรือมันจะเลี้ยวออกงงครับเอาไฟแดงโอ้โหโล่งเลยครับ เบรกทีตูดสะบัดครับ ถอนเกียร์ทีตูดสะบัดนะครับ นึกถึง MotoGP นะครับผม อ้าวคนข้ามเชิญครับ ผม ไฟแดงเราไม่รีบครับ ยังไงวันนี้ก็สายโทรส่งเมสเสจบอกหัวหน้าน้ำช้าหน่อยนะครับ วันนี้ฝนตกหนัก เช็ดแว่นแป๊บนึงครับปึ๊บ สบายดีกันไหมพี่น้อง ไข่เปียกกันมา โอ๊ยชิบหาย เนี่ย เอ้ารถดับเฉยเลยเวรกรรม เมื่อกี้เข้าเกียร์อะไรวะ เหมือนเข้าเกียร์หนึ่งนะครับ งัดมาเกณฑ์ไม่ถึงปล่อยรถดับเลย สตาร์ทไม่ติดมีช็อคเล็กน้อยอะไรเงี้ย เปียกกันทั่วหน้าครับ อ้าวทำไมไม่ปล่อยไฟเขียวเลี้ยวขวาวะ เอาแล้วมอไซค์ก็เลี้ยวจะเลี้ยวอ๋อคิดว่าจะเลี้ยวขวากัน อ๋อแล้วพี่เขียวได้แล้วไปละ อ๋อไฟเขียวครับ โอ้ย ไฟเขียวนี่ระวังมอไซค์ผ่าไฟแดงนะครับ บีบแตรเตือนนิดนึง จำไว้นะครับไฟเขียวนะครับไฟ เจอไฟเขียวเนี่ยไม่ใช่ว่าอยากจะไป ไอ้เฮียนี่จะออกมาอีกละ ถนนโคตรลื่นเลยอะแตะเบรกหลังนิดเดียวมันตัดแล้วอะ ไม่เบรกหน้าไม่ต้องนึกนะนอนกับพื้นแน่นอนครับผม แบบว่าพักผ่อนยามเช้าอากาศแจ่มใส มองเพดานเห็นอยู่ในห้องโรงพยาบาลแล้วอะไรเงี้ย นี่ครับฝนตกนี่เราเน้น engine brake อย่างเดียวนะครับ อย่าไปใช้เบรกเยอะครับเบรกเนี่ยแค่แตะเบาๆพอครับ engine brake ก็อย่าไปถอนเกียร์ลงเร็วครับตูดปัดครับ คือสะบัดตูดหนีอะไรเงี้ย หันมาเสียบรูหน่อยครับเสียบรูหน่อยปุ๊บก็ โอ้โอ้ไปเลยครับเอาไปเลยไปเลยครับ